สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีสาธิตการใช้งานของเครื่องเชื่อมนะครับ ขั้นตอนแรกก็ดำเนินการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับผมโดยดึงขึ้นมาครับ น้ำมันเครื่องต้องอยู่ที่2ขีดนะครับขีดที่2ครับโอเคครับ ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นมาดูสายพานครับเช็คสายพานเลยครับมันตึงหรือหย่อนนะครับ ถ้าหย่อนก็ดำเนินการแก้ไขนะครับ ถ้าตึงก็โอเคอยู่ในสภาพดีนะครับโอเคครับ ดูต่อมาดูสวิตช์เบรกเกอร์ นะครับตรวจสอบ เบรกเกอร์ครับผม นำขึ้นมาครับ ครับ เบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยครับ พอเราเช็คเบรกเกอร์เรียบร้อยเราก็เดี๋ยวเช็คที่สวิตช์ emergency run นะครับ เพื่อเช็คระดับน้ำมันนะครับ เปิดนะครับ ครับจะเห็นสัญญาณไฟแล้วก็ระดับของน้ำมันนะครับ ถ้าน้ำมันต่ำเราก็ให้เติมนะครับผม โอเคครับแล้วก็จะหลังจากนั้นเราก็จะบิดสตาร์ทเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ เรามาดูปุ่มต่างๆนะครับพอเราสตาร์ทติดสมมติว่าเราสตาร์ทติดแล้วครับ เราก็มาปรับที่ไฟ control panel นะครับ นี่คือไฟ ผลักดันขึ้นนะครับไฟเชื่อมถึงจะออกนะครับ แล้วก็เช็ค นะครับ การเชื่อมไฟฟ้ากับอาร์กอนนะครับจะดูที่ปุ่มนี้นะครับสัญลักษณ์ที่ติดไว้อยู่นะครับ ผมแล้วก็ไฟบริการนะครับเบรกเกอร์นะครับ ดูครับถ้าเกิดจะใช้หินเจียหรือกระบอกเครื่องเชื่อมก็ให้ดันขึ้นมาที่ on นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลองสตาร์ทดูครับสตาร์ทเลยครับ โอเคนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองดับโดยใช้ Emergency Stop ดูนะครับกดลงไปเลยครับ โอเคนะครับ Emergency Stop ใช้งานได้ปกติครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ให้หมุนกลับแล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจเลยนะครับ หมุนกลับแล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็เอาเบรกเกอร์ลงนะครับ เบรกเกอร์ลงก็ถือว่า เป็นวิธีการขั้นตอนในการใช้งาน นะครับ นี่ก็คือ การใช้งานที่ถูกต้องครับตามขั้นตอนเลยนะครับที่เราติดไว้ที่ หน้าเครื่องนะครับเราก็จะติดไว้ ครับก็ นะครับให้อ่านดูขั้นตอนการใช้งานครับ ก็จะมีติดไว้อยู่ครับ โอเคครับถ้าหากสงสัยอะไรก็ ให้โทรกลับมาหรือส่งอีเมลมาได้เลยครับถ้าเกิดเครื่องมีปัญหา ถ้าหากเราแก้ปัญหาเบื้องต้นไม่ได้นะครับ ก็โอเคนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปครับ ผมก็คลิปนี้เราจะมาสาธิต วิธีการแก้ไขนะครับที่ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ ที่เครื่องเชื่อมสตาร์ทไม่ติดนะครับ ปัญหา อันดับแรกเราต้องมาเช็คเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ที่อยู่ตรงแบตเตอรี่นะครับ ตรงข้างกองนะครับ ก็คือเบรกเกอร์นี่แหละครับ มันจะมีคราบเกลือที่ไปเกาะนะครับ ให้เรา แรกๆอันดับแรกให้เราโยกก่อนเลยครับ โยกขึ้นโยกลงเลยนะครับ โยกขึ้นโยกลงหลายๆรอบครับถ้ามันเพราะว่าคราบเกลืออาจจะเกาะนะครับ ถ้าเราโยกสักสองสามรอบนะครับแล้วลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งถ้าสตาร์ทติดก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าสตาร์ทไม่ติด ก็ให้ดำเนินการแกะดูนะครับ แกะดูนะครับ จะมีคราบเกลือเราก็หาอะไรมา ขัดขัดกระดาษทรายมาขัดนะครับคราบเกลือออก นะครับ ตามรูปเลยนะครับ เราก็ขัดแล้วก็น้ำยาโฟตี้ก็ได้นะครับ หรือถ้ามีโซเน็ตก็ใช้โซเน็ตไม่มีก็ WD-40 ฉีดได้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ไข เบื้องต้นนะครับ ที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ
ไม่มี
แล้วก็ ข้อ2นะครับที่ปัญหาที่เกิดบ่อยๆนะครับไฟเชื่อมไม่ออกนะครับ เดินดูข้างหน้านะครับดูหน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องไฟเชื่อมไม่ออกนะครับ
มีอยู่
นะครับ
ฟิวส์สองตัว
จะดูฟิวส์สองตัวนะครับฟิวส์ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับฟิวส์นะครับให้ดำเนินการเช็คฟิวส์
ถ้าขาด ถ้าขาดที่เป็นไฟสีแดง
นะครับถ้าฟิวส์ขาดมันจะขึ้นไฟสีแดงนะครับ จะมีไฟโชว์นะครับว่าฟิวส์ขาด
ผม CB1 CB2
ครับ CB1 CB2 นะครับตามป้ายเลยนะครับ ถ้ามีฟิวส์หรือไฟขาดเนี่ยมันจะขึ้นโชว์เลยนะครับ ไฟจะไม่ออกนะครับ
ก็จะมี หัวคอมมิวเป็นตัว
นะครับ
มาถ่ายคอมมิวเลย
ก็หลังแล้วก็ อีกข้อหนึ่งนะครับที่ไฟไม่ออกนะครับ คอมมิวกับแปรงถ่านนะครับ ให้มาดูที่นี่เลยนะครับ ครับจะอยู่ข้างขวาของเครื่องยนต์นะครับ
นะ
อยู่ด้านในนะครับจะอยู่ในช่องตรงนี้นะครับ
เรียก
ให้ดูแปรงถ่านกับคอมมิวนะครับให้ถอดออกมานะครับ ถอดมาแล้วก็มาขัด นะครับ กระดาษทรายลูกๆดูนะครับ นี่ครับก็คือเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับว่าไฟไม่ออก ถอดน็อตออกมาแล้วก็ดึงแปรงถ่านมาขัดแล้วก็ใช้กระดาษทรายละเอียดละเอียดในการขัดนะครับ หรือเสียบเข้าเสียบออกก่อนก็แล้วกันครับตอนแรกถ้ามันยังไม่ออกก็ค่อยขัดกระดาษทรายนะครับผม โอเคครับก็ปัญหา ไฟไม่ออกนะครับ ก็จะ แก้ไขโดยใช้วิธีนี้นะครับผม เบื้องต้นนะครับ ครับ
Control panel control
อีกปัญหาหนึ่งก็คือไฟบริการไม่ออกนะครับ
เบรก เบรกเบรกเบรกเกอร์เรียก
เบรกเกอร์ทิป เบรกเกอร์ที่ไฟทิปนะครับ เราจะใช้ลมนะครับในการเป่านะครับ กระเด็นเข้ามานะครับหรือฝนตกหรืออะไรเป็นสาดเข้ามา ก็มันจะทำให้ เบรกเกอร์ทริปนะครับไฟบริการไม่ออกนะครับ ไม่สามารถเจียร์หรือเกี่ยวกระบอกเบรกเกอร์เชื่อมได้ให้ดำเนินการเอาลมมาเป่านะครับ ลมเป่าตรงเบรกเกอร์เลยนะครับ ก็จะเป็นการวิธีแก้ไข อีกชนิดหนึ่งนะครับแบบหนึ่งนะครับ โอเค
เครื่องสตาร์ทไม่ติดก็เอาลมไปเป่า
แล้วก็การ อีกวิธีนึงครับเครื่องสตาร์ทไม่ติดครับ ให้ใช้ลมเป่า
เป่าให้
นะครับตรงเบรกเกอร์ ทำให้ไฟ ไม่เดินนะครับอาจจะทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับผม โอเคนะครับก็น่าจะ ช่วยได้นิดนึงนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับก็พยายาม ดูป้ายที่เราติดไปให้นะครับผมมันจะมี วิธีการแก้ไขอยู่นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับโค้ดต่างๆครับ จะอยู่ขวานะครับ จะมี วิธีการแก้ไขการ reset นะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับ นะครับที่อยู่ข้างขวาอยู่ ขวามือ นะครับ เราก็จะเปิดมาก็จะมีวิธีการใช้งานวิธีการเปลี่ยน นะครับวิธีการ reset เครื่องนะครับ เขาก็จะบอกอยู่นะครับให้เราทำตาม
อ่า
อาจจะแจ้งหัวหน้างานหรือผู้ที่สามารถอ่านภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนะครับขอบคุณครับ
ดูตัวดีๆหน่อยนะ
รถที่รถหลอกเราตามหลอก ผมเลย ที่ตายเลยผมไม่ได้เลย
ได้
เฮ้ยรถคันโค้งเนี่ย หนักหัว
นี่ก็ได้อยู่
กดไว้ดีๆอ่ะ